ยะโฮ สวัสดีครับทุกคน map Dealership Car Tycoon ก็มีรถอัปเดตมาใหม่นะครับ เรียกได้ว่าอัปเดตตัดหน้าเกมอีกเกมหนึ่งกันเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับในเกมจะชื่อว่า Masuda Aira นะครับหรือชื่อในชีวิตจริงก็คือ Mazda Furai นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Mazda คันนี้ในชีวิตจริงเนี่ยก็จะเป็น concept car นั่นเองนะครับแต่สำหรับในเกมก็มีการจำหน่ายแล้วในราคา สิบห้า เอ็ม นั่นเองนะครับรองลงมาจากเจ้า Royal Hyper หรือว่าเจ้า Bugatti Bolide นั่นเองนะครับในราคา สิบหก เอ็ม ในเกมนะครับสำหรับสเปคของคันนี้ในเกมก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนั่นก็คือความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน Money per mile ก็จะได้ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง หรือก็คือในหนึ่งไมล์เนี่ยเราก็จะได้เงิน สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นั่นเอง เรียกได้ว่าไปลองเจ้าโบลี่นิดหน่อย เอาล่ะเดี๋ยวเราลองไปขับเล่นกันเลยดีกว่า สำหรับเสียงรถคันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ หลังจากที่ทุกคนได้ยินเสียงรถคันนี้ไปแล้วทุกคนคิดว่ายังไงบ้างอย่าลืมมาบอกกันด้วยนะสำหรับการขับขี่ของคันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นรถคันหนึ่งที่เกาะถนนได้ดีไม่แพ้กับรถ สิบหก เอ็ม สามารถผ่านเข้าโค้งไปมาได้อย่างสบายๆแต่อันนี้ผมทดลองกับการแข่งไฮเวย์นะครับยังไม่ได้ทดลองกับการขับในส่วนของถนนที่มันเป็นถนนแคบๆและอีกสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้ชัดคือรอบคันนี้เนี่ยจะมาช้ากว่าโบลี่นิดหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการขับขี่และการควบคุมรถก็อยู่ที่การปรับจูนรถของแต่ละคนนะครับถ้าหากคนไหนที่จูนเก่งๆก็มาบอกสูตรการจูนด้วยนะผมรออยู่เพราะทางนี้จูนรถไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ <laughs> สรุปสำหรับเจ้าคันนี้ก็คือเป็นรถที่ขับง่ายขับสนุกขับฟาร์มขำๆเพลินๆได้เลยเพราะขับไปขับมารู้สึกเจ้าฟูไลเนี่ยแอบขับเพลินมากกว่าเจ้าโบลี่แต่ว่า per mile ของคันนี้เนี่ยอาจจะให้น้อยกว่าโบลี่ค่อนข้างเยอะทีเดียวก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าทุกคนเนี่ยอยากจะเพลิดเพลินกับคันไหนแล้วคุณล่ะคิดเห็นยังไงกับรถคันนี้บ้างก็อย่าลืมมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับเอาล่ะสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับ